สรุปผลการดำเนินงานของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุราษฎร์ธานี ประจำเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้การบริหารงานของนางบุษบา ณแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุราษฎร์ธานี และนางสุจินต์ศรีวิสุทธิ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุราษฎร์ธานีนำบุคลากรในสังกัดเข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ และร่วมกันท่องค่านิยมหลัก สิบสอง ประการทุกเช้าวันจันทร์ เพื่อปลูกฝังให้บุคลากรมีความรักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ และเสริมสร้างความรักความสามัคคีในองค์กร สร้างวินัยรู้หน้าที่ มีความรับผิดชอบ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชนทั่วไป และรักษาเอกลักษณ์ของชาติไทยไว้สืบไป และในวันเดียวกันนี้ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมกับนางณัฐกฤตาพึ่งสุข ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้กลุ่มเป้าหมายพิเศษ ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงาน การจัดการศึกษาสำหรับนักศึกษาผู้พิการของสกร.อำเภอไชยา พร้อมทั้งได้พบปะและให้กำลังใจแก่นักศึกษาและครูผู้สอนคนพิการในการดำเนินงาน โดยมีนางเบญจพรสมุทรเศรษฐ์ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอไชยา และบุคลากรในสังกัดให้การต้อนรับ วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประธานเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การปรับปรุงข้อมูลและการจัดทำแผนการศึกษาสำหรับครูผู้สอนคนพิการ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อพัฒนาข้อมูลกลุ่มเป้าหมายพิเศษสำหรับการจัดการศึกษาทุกรูปแบบอย่างเหมาะสม ลดความเหลื่อมล้ำของสังคม แก้ไขปัญหาการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส พร้อมการช่วยเหลืออย่างทั่วถึงและมีคุณภาพต่อไป ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประธานเปิดโครงการ การจัดทำคู่มือการปฏิบัติงาน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุราษฎร์ธานี ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้บุคลากรในสังกัดมีความรู้ความเข้าใจ และเห็นความสำคัญของการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ ซึ่งเป็นประโยชน์และสามารถใช้เป็นแนวทางในการบริหารจัดการองค์กร โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ จังหวัดพัทลุง วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด ร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพะเยา และศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทย บริเวณชายแดนชุมพร ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องระบบบริหารจัดการ ระบบควบคุมภายใน การบริหารระบบความเสี่ยง การบริหารจัดการด้านการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ความสำเร็จของการดำเนินงานด้านการพัฒนาบุคลากรและระบบบริหารการจัดการศึกษาต่อเนื่อง หรือ ซี Smart ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการสกรจังหวัดสุราษฎร์ธานี นำทีมคณะผู้บริหาร ข้าราชการ และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด เข้าร่วมการประชุมดำเนินงาน และขับเคลื่อนงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีว่าที่ร้อยเอกวิสารปัญญาชุน รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ รักษาราชการแทนอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานในพิธี ณ ห้องประชุมกิ่งจันทร์ โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ และในวันเดียวกันนี้ ได้มอบหมายให้นางสุจินต์ศรีวิสุทธิ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุราษฎร์ธานี และบุคลากรในสังกัด เข้าศึกษาดูงานตามโครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพ ณ สกรตำบลปลายพญา อำเภอปลายพญา และห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภออ่าวลึก เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ และนำความรู้มาปรับใช้ด้านการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ให้มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้รับบริการต่อไป วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมเดินขบวนถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดแก้วโกรวาราม อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่ ทั้งนี้ได้มอบหมายให้นางสุจินต์ศรีวิสุทธิ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุราษฎร์ธานี และบุคลากรในสังกัด เข้าศึกษาดูงานตามโครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพ ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกระบี่ และห้องสมุดประชาชนจังหวัดกระบี่ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำความรู้มาปรับใช้ ด้านการจัดการศึกษานอกระบบ และการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยให้มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้รับบริการต่อไป และในวันเดียวกันนี้ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยนางสาวรัชดาสมเพชร ผู้อำนวยการสกรอำเภอดอนสัก รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกรอำเภอเกาะสมุย และบุคลากรในสังกัด ร่วมให้กำลังใจนักศึกษาทีม Black Mafia จากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกาะสมุย รุ่น Teen Age ในการแข่งขัน To be Number One Teen Dance Society Thailand Championship สองพันยี่สิบสี่ ระดับภาคใต้ ณ ศูนย์การค้าจังซีลอนช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ จังหวัดภูเก็ต วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประธานเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการในการพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะ ตามหลักเกณฑ์และวิธีการ หรือ วอ พี เอ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุราษฎร์ธานี ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพ พันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ความเข้าใจ หลักเกณฑ์และวิธีการปฏิบัติ เพื่อการขอมีวิทยาฐานะหรือเลื่อนวิทยาฐานะได้อย่างมีประสิทธิภาพ เข้าใจถึงระบบ ดี พี เอ และสามารถจัดเตรียมข้อมูลเพื่อนำเสนอผลงาน ประกอบการประเมินทางด้านการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน และตนเองได้อย่างเป็นระบบ ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุราษฎร์ธานีวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้เห็นความสำคัญของการออกกำลังกาย เพื่อสร้างเสริมสุขภาพกายและสุขภาพจิต ให้แก่บุคลากรในสังกัด จึงได้จัดกิจกรรมออกกำลังกาย เพื่อเสริมสร้างให้มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตแข็งแรง โดยจัดขึ้นทุกๆวันพุธ เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุราษฎร์ธานีวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุราษฎร์ ได้ดำเนินการถ่ายทอดสด การจัดกระบวนการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทย ภายใต้โครงการพัฒนาครูสอนตรงวิชาเอก เพื่อช่วยเหลือครูจัดกระบวนการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทย หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผ่านระบบออนไลน์ Facebook Live ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุราษฎร์ธานีวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมกับ ดอกเตอร์วัชรีวรรณกันเดช รักษาการในตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านพัฒนาเครือข่าย กรมส่งเสริมการเรียนรู้และคณะ ลงพื้นที่สกรอำเภอพุนพิน เพื่อรับฟังสภาพปัญหาในการพัฒนาคุณภาพด้านการจัดการศึกษา เพื่อนำข้อมูลไปใช้ในการแก้ไขปัญหา ให้สามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปทั้งนี้ลงพื้นที่สำรวจอาคารและสิ่งก่อสร้าง ภายในสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อขอสนับสนุนงบประมาณจากกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุราษฎร์ธานีวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการอบรมการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา และแผนปฏิบัติการของหน่วยงานและสถานศึกษาในสังกัด รวมทั้งสร้างความรู้ความเข้าใจในการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา และแผนปฏิบัติการในการขับเคลื่อนการดำเนินงานให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน นำไปสู่การพัฒนางานให้ประสบผลสำเร็จ ภายใต้วิสัยทัศน์ ประชาชนได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ พร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ ณ โรงแรมแก้วสมุยรีสอร์ท อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานีการทำความดีนั้นทำยากและเห็นผลช้า แต่ก็จำเป็นต้องทำ เพราะหาไม่ความชั่วซึ่งทำได้ง่ายจะเข้ามาแทนที่ และจะพอกพูนขึ้นอย่างรวดเร็วโดยไม่ทันรู้สึกตัว แต่ละคนจึงต้องตั้งใจและเพียรพยายามให้สุดกำลังในการสร้างเสริมและสะสมความดี พระบรมราโชวาท พระราชทานแก่ผู้สำเร็จการศึกษา โรงเรียนนายร้อยตำรวจ ณ สวนอัมพร สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า